สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ หัวกระเจิดกระเจิงมาเลย ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมา เก็บหมักป่อมจ้ะโอ้ยเก็บหมักแอปเปิลจ้ะว่ามันสิได้บ่เบิ่งอีหยังอยู่ข้างหลังฝรั่งฝั่งโขงสีสันระยิบระยับเต็มเลยจ้ะงามงามบ่แม่นบุญผะเหวดบ่อยู่ในปากนี่ ในสวนจ้ะฝรั่งฝั่งโขงมาอั่นเก็บหมักแอปเปิลว่าปีนี้มันจะหลายบ่ทุกปีหลายหลายจ้ะอยู่สวนนี่ไปมาไปเบิ่งนำกันว่า ของฟรีจะมีให้เก็บไหมปีนี้จ้าปะไปเลยจ้า เบิ่งเขาจัดอันนั้นงานอีหยังพู้นน่ะ <laughs> ปานบุญผะเหวดบ้านเฮาแท้นี่น่ะป๊าดอู้ยบักแอปเปิลอันบ่หลายเนาะปีนี้เนาะพู้นน่ะ มันอากาศมืดอาจจะบ่เห็นจ้ะนี่นี่ เต็มต้นเลยแต่ว่าบ่ดกคือทุกปี อันนี้แอปเปิลรุ่นใหญ่ แอปเปิลใหญ่ยังกินบ่ได้ต้องรอก่อนโอ้คือมามืดตื้อๆแท้บัดนี้เหลียวก็บ่เห็นว่าแอปเปิลแอปปั้นหยังดอก
เห็นเห็นยัง
เออ มันมืดพู้นน่ะ เห็นบ่จ้ะหน่วยตกโตนเต็กเตนอยู่พู้นน่ะป๊าดหลายอยู่จ้ะแต่ว่าเหลียวบ่เห็นมัน มันบ่แดดน่ะนะเบิ่งพวงนี่ โอ้โฮพวงนี่ นี่จ้ะ ของฟรีมีที่นี่จ้ะฝรั่งเศส เยอะมากจ้ะ หลายอีหลีแต่ว่าอาจจะเหลียวบ่เห็นเนาะมัน มันมืด หลายส่ำนี้ถือว่าบ่ดกบ่ดกปานใดส่ำทุกปี ทุกปีนี่ซากลากเลย ปีนี้บ่ปานใดพู้นน่ะป๊าดในสวนจ้ะ ปีนี้บ่ปานใดนะ ทุกปีหลายกว่านี้ซากลากพู้น
อืม มันอากาศดีๆเขาตัดนี่เขาบ่ได้ตัดนี่
อือเฮาสิเฮาย่างมาสิฝั่งนี้น้ำคลองน้ำคลองคือเปื้อนแท้ปีนี้บ่มีคนมาเล่นบ่สวนยังเช้าอยู่เลยเงียบเนาะบ่ปกติทุกปีนะแอปเปิลตรงนี้น่ะ เป็นแบบว่าซากลากพู้นน่ะ โอ๊ะๆๆดินฟ้าอากาศบ่ดีปานใดปีนี้เบิ่งน้ำแอ๋เบิ่งแหน่แต่ต้นนี้ก็ยังบ่ดกปานใดเนาะ
มันมาแต่เขาไปเลย
ต้นน้อยๆน่ะมันยังบ่ปานใดทุกทุกปีนี่มันโพดแล้วนี่
มันหล่น
โอ๊ย ดินฟ้าอากาศปีนี้มันมัน
มันหล่นมันหล่นปั่น มันหล่นปั่นดินซื่อๆ
เออป๊า
มันตกซื่อๆ
ดหล่นป้านขี้ดินพู้นน่ะ เบิ่ง
แต่ตกมามันเป็นกินหรอกมันสางมันยังอ่อนอยู่มันเนี่ยต้องเดือนแปด
อ่อนอยู่เพราะว่าอันอันนี้เป็นแอปเปิลใหญ่มันต้องลูกสองสองกำปั้นพู้นน่ะนี่น่ะพู้นน่ะ
มันต้องเดือนแปดคุณนายจังได
หล่นป้านขี้ดิน เนาะ
อืม
มันต้องเดือนแปดมันก่อนจะใหญ่พู้น
เพราะว่าปีนี้บ่งาม
มันหลายอยู่จ้ะแต่ว่ามาง่องมาแง่งบ่หลายหลายหลายของปีนี้แต่บ่หลายคือทุกปี เหลียวบ่เห็นล่ะ เหลียวบ่เห็นหมาก
อากาศมันบ่ดี
โอ้ย มืดตื้อๆเหลียวก็บ่เห็นหมากปกติเนี่ย แดดๆเนาะ โอ้ยหมากมันจะสิเห็นหลายต้องแดดๆเต็มเลยจ้ะแม่นต้นบักแอปเปิ้ลเบิดนี่นะมื้อนี้ นี่แม่นต้นบักแอปเปิ้ลเบิดฟรีหมดจ้ะนี่ เก็บเอาได้จ้ะโลนป้านขี้ดินอยู่
ก็ใส่หยังก็ใส่หลอดไฟแล้วก็บ่ได้มาตั้ง
เขาใส่หลอดไฟไว้เลย ป่ะ สุ่มมึง บรรยากาศ อ่ะนี่นี่นี่แอปเปิ้ลอันนี้ของแซ่บ มันเป็นแอปเปิ้ลน้อยแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลกินส้มจ้ะซ้ำนี่ล่ะกินได้เลยนี่ ปีนี้ใบขอดขอดแฉดแฉดใบก็บ่งาม อุ้ยสิป้อม <laughs> ไปตีป้อม นี่จ้ะ นี่ อันนี้ต้องเอาไปกินส้มเอาไปตำเด้อจ้ะรุ่นนี้ ตำแซ่บแซ่บจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงมักเอาไปตำจ้ะป้อมรุ่นนี้ เนี่ย หลายแท้หลายวะ ของฟรีทั้งนั้นจ้า พูดน่ะ เขาย่างกายเขาว่ามักอันปอมบ่บอกแอปเปิลบ่แอปเปิลจ้ะแอปเปิล โอ้สะออน ตำใส่อันน้ำปลาแดกนี่สุดยอดเลยจ้ะแซ่บพูดน่ะ ต้นต่ำๆเด้อจ้ะต้นบ่สูงเด้ เด้ต้นเพิ่นน่ะเด้ ยื้อเอาได้ ถ่ายรูปคือสูงสูงซื่อๆแต่ว่ายื้อเอาได้นี่หมากมันอยู่ต่ำๆนี่ ป๊าดหลายแท้หลายว่าจ้ะแต่ว่า ปีนี้เป็นใบขอดๆแขดๆจ้ะพู้นน่ะ พู้นน่ะ ป๊าดเห็นบ่จ้ะดกเต็มต้นนี่แม่นหมด พู้นน่ะ กินได้แล้วจ้ะ มันต้องหน่วยส่ำนี้ นี่ เก็บเอาไปตำจ้ะเอาไปตำใส่อัน น้ำปลาร้าเฮาแซ่บแซ่บเบิ่ง พู้นน่ะ แอปเปิ้ลบ่ใหญ่จ้ะแอปเปิ้ลน้อยแอปเปิ้ลกินส้มหั้นนะ บ่แม่นแอปเปิ้ลกินสุกจ้ะแอปเปิ้ลกินสุกกันยังบ่ทันได้สุกช่วงนี้น่ะ แอปเปิ้ลกินส้มสิสุกก่อนจ้ะพู้น เบิ่งแหน่ โอ้ยสากลากอยู่พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ แอปเปิ้ลกินส้ม มาเด้อจ้า มาเก็บแอปเปิลด้วยกัน แอปเปิลกินส้ม แอปเปิลน้อย ฝรั่งฝั่งโขงสิถ่ายรูปดึงออก ซักลากอยู่ เบิ่ง มาเบิ่งพวงนี่ กำลังใส นี่ โอ้โห เยอะมาก นี่จ้ะ เด เด ปิดออกสิถ่ายรูปสันดีเดี๋ยวจ้ะ ถ่ายแล้วรูปแล้วเราฝรั่งฝั่งโขงก็สิเก็บเด้อจ้า ถ่ายรูปแล้วเราฝรั่งฝั่งโขงสิเก็บเอาไปตำสู่กินเด้อจ้าเด้อ สะอ่อนมันงามนะจ้ะ ลองเก็บเบิ่งดู เด้ เอาไปตำ ฝรั่งฝั่งโขงมักเอาไปตำมันแซ่บดี นี่จ้ะ บ่ไกลบ้านจ้ะใกล้ๆ ต้นใกล้ๆบ้าน ย่างมาแป๊บหนึ่ง เด้ นี่ ฝรั่งเขาถามเอาไปเฮ็ดอีหยังจ้ะ เอาไปกินกับพริกเกลือสิจ้า ฝรั่งเขาว่ารู้จักเขาถามจ้ะ ว่าเอาไปเฮ็ดหยังกินจังแซ่บ นี่ จะเอาไปตำ ขอบคุณค่ะ